สวัสดีครับ ผม อดีตทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี เพื่อนๆทั้งหลายนะครับ ด้วยความจริงใจนะครับ ชีวิตคนเรานั้นมันไม่มีอะไรที่แน่นอนหรอกครับนะสิ่งที่แน่คิดว่าแน่ๆแล้วมันก็ไม่แน่สิ่งคิดว่า มันไม่แน่มันอาจจะเป็นจริงได้นะครับนะ ก็ขอให้ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ นะใช้ชีวิต อย่าประมาททุกฝีก้าวนะครับ เราตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทมันก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับนะ อย่าตั้งอยู่บนความประมาทนะครับ นะ ใช้ชีวิต ให้มีคุณค่าให้มีประโยชน์แล้วก็ เพื่อเฟื้อเพื่อแผ่ ต่อคนรอบข้างนะครับนะครับ ยากดีมีจนยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันมนุษย์เราเกิดมาครับนะ คือเป็นสัตว์ประเสริฐนะครับ ก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันนะครับโดยเฉพาะครอบครัวนะครับ ครอบครัวเป็นพื้นฐานที่ดีเป็นวัฒนฐานที่ดีนะครับถ้าครอบครัวเรามีความสุข นะครับ ดูแลครอบครัวลูกเมีย นะครับให้มั่นคงแข็งแรงขึ้นแล้ว นะครับสิ่งต่างๆมันก็จะตามมา ในทางที่ดีเองนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดของเรื่อง ความลำบาก อีกครั้งในสนามรบนะครับนะครับว่ามันมีความลำบาก มากไหมในสนามรบเนี่ยนะครับ ผมหมายถึงว่าในอดีตนะครับไม่ใช่ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะไม่มีการรบแล้วฮะก็จะมีแต่ ทหารที่ไปเฝ้าแนวชายแดนนะครับ เพื่อนผมบางบางท่านก็ยังไม่ได้ปลดเกษียณนะครับนะครับยังยังยังเป็นข้าราชการอยู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ทยอยปลดกันแล้วเพราะแต่ละคนก็อายุห้าสิบหกสิบแล้วครับห้าสิบกว่าปีห้าสิบแปดห้าสิบเก้าประมาณนี้นะครับก็จะเป็นทหารรุ่นน้องก็มีครับก็ยังไม่ปลดเกษียณปลดประจำการ ส่วนใหญ่ก็ทยอยปลดกันไปแล้วแหละก็ได้รับเงิน บำเหน็จบำนาญกันไปนะครับ ซึ่งสมัยก่อนที่ผมเป็นอยู่มันมันไม่มีอย่างนี้นะมันมันคือเราไม่รู้เราไม่รู้อนาคตข้างหน้าว่า มันจะเป็นยังไงครับเราเราไม่รู้แต่คือเจ้าหน้าที่เขาวางแผนไว้แล้วผู้บังคับบัญชาระดับสูง โดยกองทัพบกเขาก็วางแผนไว้แล้วแหละว่า จะไม่ทอดทิ้งทหารเหล่านี้ที่เคย เข้าสู่สนามรบนะครับเคยปกป้องผืนแผ่นดินอธิปไตยนะครับ ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปกป้องคนไทยทั้งประเทศท่านคงจะวางแผนไว้แล้วแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ประกาศออกมาเป็นทางการนะฮะ ถ้าผมรู้อย่างนั้นผมก็คงจะอยู่จนปลดเกษียณนะครับกับผมก็ไม่รู้อีกอย่างวิถีชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนใช่ไหมฮะ มันมันสิ่งอนาคตเรามองไม่เห็นข้างหน้าอ่ะอดีตเรารู้ปัจจุบันเราก็อยู่กับปัจจุบันเนี้ยแต่ว่าอนาคตเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นเช่นไรครับเพราะทิศทางไม่แน่นอนผมก็เลยต้องเอ่อต้องเข็นตัวเองออกมาจากราชการทหารพรานตอนนั้นนะฮะถ้าถ้ารู้ว่า มีมีบำเหน็จบำนาญอะไรให้ก็คงจะรอจนกว่าจะปลดเกษียณนั่นแหละอย่างว่ามันไม่รู้นะครับพอเราไม่รู้เนี่ยมันถึงเป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้เสียใจอะไรหรอกครับถึงจะไม่ได้เอ่อได้ค่าตอบแทนอะไรผมก็ไม่เสียใจ สิ่งที่ผมได้มาก็คือบัตรพิทักษ์เสรีชนนะครับ หลังจากออกราชการทหารแล้วคือบัตรพิทักษ์เสรีชนนะครับแล้วก็บัตร ประจำตัวทหารผ่านศึกนะครับซึ่งขณะนั้นขณะขณะนี้นะครับก็มีการ ยื่นเรื่องไปขอเงินพดุงเกียรติจากรัฐบาลไม่ใช่ขอจากองค์การทหารผ่านศึกนะครับ ขอจากรัฐบาลเป็นเงินพดุงเกียรติรู้สึกว่าทหารผ่านศึกเนี่ยทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีเท่าไหร่นะน่าจะมีแสนกว่าถึงสองแสนนะนะ แต่เดือนหนึ่งก็ตกถ้าคนละสามพันบาทก็เอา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  เอาสามพันไปคูณดูกันแล้วกันครับแต่ถามว่าควรจะให้คนเหล่านี้ไหม ถ้าให้ผมตอบก็บอกควรจะให้เขาครับ ควรจะให้เขาครับควรจะให้เขาจะ เจียดเงินมาสักนิดหน่อยมาให้กับทหารเหล่านี้ ผมถือว่าเงินสามพันบาทมันมันไม่ได้มากมายนะครับอ่า มันไม่ได้มากมายเลยนะครับแต่ว่าที่มันมากนะคือว่าทหารผ่านศึกเรามันมีจำนวนอ่า น่าจะมากกว่า ราวๆสองแสนกว่านะแต่แต่แต่นี่ผมไม่แน่ใจนะนะซึ่งสสเต้นะครับท่านท่านท่านเป็นประธานกรรมการกรรมการที่ทหารอยู่นะครับท่านกำลังดำเนินชงเรื่องเข้าสภาอยู่นะนะก็ ถามว่าอยากได้มันก็อยากได้นะครับเพราะว่ามันจะได้ช่วย พดุงชีวิตเราให้ดีขึ้นนะครับเป็นเงินมันพดุงเกียรติแต่มันก็ถึงเงินจะนิดหน่อยก็แล้วแต่มันก็จะช่วย รายได้พูดง่ายว่าดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันเราเนี่ยดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับถึงจะไม่ดีมากก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะครับนั่นนะ เรื่องนี้เขาก็ทหารผ่านศึกต่างๆนะครับเขาก็ ดำเนินการอยู่คุณนนท์นาวินก็เป็นไปเป็นโฆษกของของทหารผ่านศึกอยู่นะครับผมก็เห็นแกไปออกรายการต่างๆอยู่นะครับที่รัฐสภานะครับก็ สู้ต่อไปนะครับ ถ้ารัฐบาลจะให้ก็ ก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับโดยเฉพาะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งท่านก็เคยเป็นนักรบเก่ามานะครับ ท่านก็เคยรบมาจากหลายสถานที่นะครับท่านคงจะเข้าใจชีวิตของทหารผ่านศึกว่าเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดของเรื่อง ชีวิต ในสนามรบ มันลำบากไหมก็บอกว่า ผมหมายถึงว่าอดีตนะครับอดีตที่ผ่านมานะครับปัจจุบันนี้ก็ทหารเขาเขาก็ไม่ได้รบแล้วแหละนะครับก็ไปประจำอยู่แนวชายแดนเมื่อไม่ประมาณหลายเดือนที่ผ่านมาผมก็ไปเอ่อเอ่อตระเวนแนวชายแดนครับไม่ว่าจะเป็นแถวช่องบกเนี่ย ช่องบกช่องอานม้าช่องโพยนะครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีผมก็ไป ไปถ่ายคลิปวิดีโอมานะครับทหารเราก็เฝ้าอยู่ตามแนวชายแดนก็ไม่ได้รบไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้รบอะไรเฝ้าตามแนวชายแดนแต่เป็นที่น่าเสียใจนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะพูดทีหลังว่าทำไมเสียใจนะครับนะ แต่ก็ถ้าถ้าจะมีการรบก็คงจะมีที่ภาคใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรานะครับแต่ว่าเป็นการรบในเมืองนะครับนะเป็นการรบในเมืองนะครับ ซึ่งตรงนี้เราเสียเปรียบมากนะครับเพราะว่า เขารู้เราแต่เราไม่รู้เขาเออตรงนี้สำคัญมากนะครับ รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งนะครับแต่ทีนี้ปัญหาคือว่าเราไม่รู้เขาแต่เขารู้เรานะครับทำไมเขารู้เราก็เพราะเราแต่งเครื่องแบบทหารนี่ครับ แต่คนฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ได้แต่งเครื่องแบบทหารเขาแต่งชาวบ้านธรรมดาเนี่ยครับ เออเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ยนะครับเออเราไม่รู้เราไม่รู้เขาถึงจะรู้ก็รู้ไม่หมดทุกคนเนี่ยใช่ไหมเราก็มีรายชื่ออยู่ถึงจะมีรายชื่อเราก็ไม่รู้จักหน้าตาเขาเป็นยังไงนะถึงจะรู้จักหน้าตามันก็แนวร่วมมันเยอะพูดง่ายๆงั้นนะครับอาจจะรู้แค่อย่างสมมุติว่าเขามีร้อยคนเราอาจจะรู้เขาประมาณแค่ ยี่สิบคนเงี้ยอีกแปดสิบคนเราไม่รู้นะนี่คือปัญหาของของชายแดนภาคใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทีนี้เขาก็เข้ามารบในเมืองมีการวางระบงระเบิดมีการวางไอ้เอาถังกงถังแก๊สไปวางเวลาทหารไปลาดตระเวนเวลาตำรวจไปลาดตระเวนเงี้ยครับจะรู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบหน่อยนะครับเสียเปรียบมากเลยแต่ก็ขอส่งกำลังใจให้กับทหารชายแดนภาคใต้นะครับ ขอให้พระคุ้มครองท่านนะครับขอให้ท่าน ผ่านวิกฤตต่างๆนี้ไปได้ด้วยดีนะครับกับ ทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขอให้พระสยามเทวาธิราชคุ้มครองพวกท่านนะครับโดยเฉพาะ พระบาพระมหาบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งยันรัชกาลที่สิบก็ขอขอให้พระบารมีของท่านนะครับไปปกป้องคุ้มครองทหาร ชายแดนภาคใต้ทุกๆท่านให้คลาดแคล้วปลอดภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ สมัยที่ผมเป็นทหารอยู่นั้นมันเป็นช่วงที่มีการรบ อย่างหนักหน่วงพอสมควรนะครับทั้งศึกภายนอกประเทศศึกภายในประเทศนะครับ ศึกภายในประเทศของเราก็จะมีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ ซึ่งก็ที่เขาค้อก็ยังกันรบกันหนักที่ช่วงผมเป็นทหารครับแต่ว่าผมไม่ได้ไปเพราะว่าผมฝึกจบแล้วแหละ แต่ที่นายเขาไม่ให้ผมไปนะครับผมขอเขาไม่รู้กี่ครั้งแล้วเขาก็บอกว่ามึงอย่าไปเถอะไอ้เปียกว่านะมึงเฝ้าอยู่กองร้อยเก้าหกสองสมัยก่อนผมไม่ยังไม่ได้อยู่กองร้อยเก้าหกศูนย์นะ ผมฝึกจบมาปุ๊บเขาก็บรรจุผมลงที่กองร้อยเก้าหกสองหรือตรงอ่างดอยนะครับ ซึ่งต้องให้เข้าเวรเข้ายามอยู่ที่ หน้าค่ายมั่งครับ หลังค่ายมั่งแล้วแต่นะครับเฝ้าเมดมั่งเฝ้า กองร้อยมั่งอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปเป็นครูฝึกให้กับทหารใหม่ที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็มีการสาธิต วิธีต่างๆเวลาพวกชาระดับสูงหรือว่ามวลชนต่างๆเข้ามาเยี่ยมในค่ายพวกผมก็จะสาธิต เรื่องราวต่างๆครับแสดงพูดง่ายๆแสดงให้กับ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงได้ได้เห็นนะฮะได้ดูว่าวิธีการรบแบบกองโจรยังไงเนี่ยเราก็จะฝึกให้ท่าน ได้ชมนะฮะนั่นแหละผมก็อยู่กองร้อย <coughs> ขออภัยครับอยู่ร้อยเก้าหกสองมาพอสมควรแล้วก็ ผลสุดท้ายมีทหารใหม่ฝึกเข้ามา ทดแทนนะครับ ทดแทนพวกผมพวกผมก็เลย ย้ายเข้ากองร้อยต่างๆนะครับส่วนผมก็ตกไปที่กองร้อยเก้าสองศูนย์นะครับหรืออินซีเล็กนะครับเก้าสองศูนย์อินซีเล็กสมัยที่ผมเข้าไปใหม่ผมยังตกใจนะฮะเข้าไปอยู่กองร้อยเก้าสองศูนย์ใหม่ๆเพราะว่ากองร้อยผมมัน มันคนพูดไทยไม่ชัดอ่ะ <laughs> ผมก็ไอ้ทหารพวกนี้มันมาจากไหนวะผมก็งงนะเป็นทหารพรานนี่เนี่ยแต่ว่ามันพูดไทยไม่ชัด เออผมก็งงพูดแบบบางคนพูดไทยได้นิดหน่อยหน่อยเองเออผมก็ว่าไอ้แล้ว ค่ายปักธงชัยรับไอ้ทหารเหล่านี้มาจากไหนมันงงนะ พูดไทยไม่ชัดบางคนก็เป็นทหารมอญก็มีเป็นทหารเป็นกะเหรี่ยงก็มีเป็นทหารมอญก็มีนะครับ เอ่อตอนนั้นนะค่ายผมกองร้อยผมนะไปไปที่ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไปรบที่กาญจนบุรีครับไปประจำอยู่แนวชายแดนที่โน่นนะครับ ก็เลยรับคนเหล่านี้มา รับคนเหล่านี้มาด้วยมาเป็นทหารพรานด้วยเขาก็เลยพูดพูดไทยไม่ชัดบางคนก็พูดได้นิดหน่อยนะครับมาอยู่กองร้อยผมเนี่ย สักพักหนึ่งเขาก็ไม่ไม่รู้หายไปไหนนะอาจจะกระจายไปตามกองร้อยอื่นหรือว่าอาจจะไปลาออกเวลาปล่อยพักเขาก็กลับบ้านเลยอะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจ ไม่นานอ่ะสักพักหนึ่งประมาณสามสี่เดือนผมก็เห็นเขา หายไปทีละคนสองคนแล้วก็ กองร้อยผมก็มีผอผกคเก่าอยู่ประมาณสามหรือสี่คนน่ะนะผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เอ่อที่เขากลับกลับใจมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแล้วก็มีเจตจำนงที่อยากมาเป็นทหารพรานค่ายปักธงชัยเขาก็ทางเจ้าหน้าที่ก็รับไว้นะครับทางค่ายปักธงก็รับไว้นะและส่วนหนึ่งก็เป็นพวกทหารมอญทหารกะเหรี่ยงนี่แหละนะ รุ่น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 พวกผมเป็นอยู่มันก็จะมีพวก ประเภทว่าอะไรพวกเสือสิงห์กระทิงแรดนะฮะแต่ก็ไม่หมดทุกคนหรอกอย่างผมก็ไม่ใช่เสือสิงห์กระทิงแรดนะครับผมก็เป็น เด็กนักเรียนม.ปลายหน้าตาจิ๋มๆแบบหน้าอ่อนๆครับไปเป็นทหารกับเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกแต่ก็อยากไปอ่ะพูดง่ายใจมันอยากไปมันก็เลยต้อง ทำตัวเองให้ไปจนได้ผ่าน การเทสการสอบการอะไรจนจนผ่านหมดอ่ะมาด้วยกันสี่คนมีผมได้คนเดียวอีกสามคนอ่ะที่เป็นทหารเกณฑ์อ่ะที่มีบัตรผ่านศึกก็ตกหมดมีผมคนเดียวที่ผ่านผ่านเข้าเกณฑ์มาได้อ่ะผ่าน สมรรถภาพทดสอบทุกสิ่งทุกอย่างผ่านเข้ามาได้ด้วยดีก็ได้มาเป็นทหารเนี่ย ยุทธการผมครั้งแรกก็คือเคยได้กราบเรียนไปแล้วหลายครั้งว่าผมขึ้นยุทธการหมู่บ้านหินแตก ก็ถามว่ามันลำบากไหมมันเหนื่อยไหมเวลาเราไปจรยุทธ์เดินตามป่าตามเขาตามดอยลงห้วยลำธารเนี่ยนะโอ้โหไม่อยากพูดเลยครับ ลำบาก มันอธิบายไม่ถูกนะมันลำบากแบบ ไม่รู้จะอธิบายไงครับเพราะว่าการจรยุทธ์เราเนี่ยเราไม่ได้ไปตั้งฐานปกติใช่ไหมฮะ ถ้าการตั้งฐานปกติเราก็อยู่เป็นเจ็ดเดือนแปดเดือนเงี้ยเราก็อยู่ในฐานเนี่ยเวลาเราไปลาดตระเวนแล้วก็เพียงแต่เอาลูกกระสุนปืนเอาลูกระเบิดเอาปืนติดตัวไปได้ไปลาดตระเวนก็ไปประมาณสักเต็มที่ก็ไม่เกินสองสามชั่วโมงแล้วก็กลับมาเงี้ยนะคือไปลาดตระเวนรอบฐานนะคืออยู่ฐานเป็นปกติตั้งฐานเป็นปกตินะแต่ถ้าเป็นจรยุทธ์มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ จรยุทธ์เนี่ย มันจะต้อง มีทุกอย่างที่ประทังชีพเราภายในเจ็ดวันนะเราต้องเตรียมไปด้วยครับ เอ่อก็มีทั้งข้าวสารครับข้าวสารก็จะเป็นไทย ไทยข้าวสารครับเราจะต้องกรอกให้เต็มแล้วก็แล้วก็ไทยข้าวสารไทยนั้นน่ะเขาเรียกว่าเป็นไทยนะ เอ่อจะกินได้เจ็ดวันนะครับแต่ละคนจะกินได้เจ็ดวันจากนั้นก็จะมีพวกเกลือพวกน้ำปลาพวกพริกแห้งพวก มาม่าปลากระป๋องเอ่อพวก เอ่อปลาแห้งพวกกุนเชียงแห้งอะไรประมาณนี้ติดตัวไปด้วยแต่ละคนนะแล้วจากนั้นก็จะมีลูกระเบิด ลูกปืน ลูกปืนแมกกาซีนอีกสี่แม็ก ครับแมกกาซีนอีกสี่แม็ก บางคนก็หกแม็กแล้วแต่แล้วก็ลูกปืนสำรองติดตัวไปได้อีกร้อยแปดสิบนัดนะครับ เราระเบิดลูกระเบิดอีกคนละสี่ลูก นะ จากนั้นยังไม่พอเราจะต้องไปช่วยเขาถือลูก อาร์ พี จี อีกคนละสองลูกถ้าใครไม่ถือลูก อาร์ พี จี ก็ต้องไปถือลูกปืนกลจานเขาอีกร้อยนัดนะครับ ถือช่วยเพื่อนเพราะว่าไอ้พวกนี้พวกถืออาวุธหนักเนี่ยมันจะไม่ มันจะไม่ถือเขามันจะไม่ถือพวกข้าวสารพวกอะไรเนี่ยมันจะไม่ถือพวกอาหารเพราะว่ามันมันหนักอยู่แล้วพูดง่ายมันจะต้องโหลดมาหาเราเราต้องช่วยมันมันถือทีนี้การเดินมันก็ลำบากทีนึงเพราะว่าเอ่อเป้เราหรือเป้สนามเราล็อกแซกเราเนี่ยที่สะพายหลังอยู่เนี่ยครับ มันน้ำหนักอย่างน้อยก็สุดก็ต้องมีสามสิบกิโลนะครับเพราะว่าเราจะต้องเอ่อเครื่องนุ่งห่มเราก็ต้องมีส่วนใหญ่ก็เอาเสื้อผ้าไปชุดเดียวนะครับ เอ่อเสื้อผ้าไปชุดเดียวแล้วก็มีกางเกงขาสั้นตัวหนึ่งเอ่อกางเกงขาสั้นเสื้อยืดเอ่อ ที่ใส่อยู่กับตัวตัวหนึ่งแล้วก็เอาไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็ผ้าห่มเราไม่เอาไปครับจะเอาไปก็เพียงผ้าขาวม้าเปแค่สองอย่างผ้าขาวม้ากับเปจากนั้นก็ต้องมีแฟบมียาสีฟันมีสบู่อะไรเนี่ยนะติดตัวไปด้วยคือรวมๆแล้วในในในเป้สนามเนี่ย มันก็ล่อเข้าไปสามสิบกิโลแล้วครับ แล้วไอ้คนตัวใหญ่มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้สำหรับคนไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันมันมันหนักมากนะหนักมากเลยเราเวลาเราเดินเนี่ย เราไม่ใช่เดินพื้นที่ราบใช่ไหมฮะ แต่เดินพื้นที่ราบมันก็ยังยังโอเคอยู่ใช่ไหมฮะแต่ที่นี่เราต้องเดินเดินตามดอยครับเข้าใจไหมครับเดินตามดอยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นแล้วก็ลง แล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงคือเท้าเราเนี่ย ถอดออกมาเนี่ยมัน กลิ่นเนี่ยเหมือนเหมือนกับซากศพเนี่ยเข้าใจไหมครับเหม็นเหมือนกับซากศพเลยบางคนเนี่ยตีนเน่าตีนเปื่อยเลยเพราะว่าต้องลุยลงน้ำลงคลองเนี่ยบางคนใส่คอมแบทจะใส่คอมแบทหรือใส่ผ้าใบจังเกิลอะไรก็แล้วแต่ครับ ทีนี้มันจะเน่าตีนนะเข้าใจไหมครับมันไม่ได้มันไม่ได้รับการถอดออกเลยอ่ะ มันทีนี้มันไปขังน้ำอยู่เงี้ย เราเราเดินตลอดเนี่ยบางคนก็เป็นแผลเวอะก็ต้องส่งกลับส่งกลับแนวหลังครับมันเดินไม่ไหวจริงๆ เอ่อเวลารอบสปมาเสบียงมาฮอมารับเนี่ยเอาฮอฮอเอาสปมาส่งเราเสบียงมาส่งเราเนี่ยเราจะต้องส่งไอ้คนที่มันเดินไม่ไหวเนี่ยเพราะว่าเท้ามันเปื่อยหมดเลย เปื่อยเปื่อยทั้งสองข้างเลยพูดง่ายมันเดินไม่ไหวเลยต้องให้เพื่อนประคองอ่ะก็ต้องส่งกลับแนวหลังอ่าส่งกลับแนวหลังนะ ไอ้ไอ้พวกที่ร้องไห้ก็มีอ่ากำนันเคยเป็นทหารเกณฑ์เก่ามาก็ยังร้องไห้คิดดูสิครับร้องห่มร้องไห้บอกยุทธการนี่กูไม่เอาอะไรอีกไอ้ดิดกูไม่เอาอีกแล้วเออกูกลับไปพักบ้านนี่กูไม่มาอีกแล้วถึงขนาดนั้นนะครับมันไม่ใช่ธรรมดานะครับ และไม่ใช่ว่าเราจะลำบากในการเดิน จรยุทธ์อย่างเดียว เราต้อง คอยดูแลป้องกันเพื่อนฝูง คอยประคับประคองเพื่อนฝูงที่ ไปด้วยกันที่ไปร่วมรบด้วยกันนะครับใครเป็นไม่ไหวใครเป็นไข้ใครไม่สบายใครป่วยเป็นไข้มาลาเรียใครมีอาการอะไรเราต้องคอยดูแลเพื่อนอีก ไม่ใช่ว่าเราจะ ดูแลตัวเองอย่างเดียวต้องดูแลเพื่อนทั้งทั้งทั้งกองร้อยอ่ะนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดใครชุดมันดูแลชุดเดียวกันเองอ่ะชุดหนึ่งมันจะมีสิบสองนายใช่ไหมฮะนั่นแหละเราก็พยายามดูแลคนในชุดของเรานั่นแหละนะชุดใครชุดมันเพื่อง่าย แล้วทีนี้เวลาเดินเนี่ย มันมันมันแทบไม่ค่อยได้พักนะครับนะไม่ค่อยได้คือ หุงข้าวเช้ากินเสร็จปุ๊บเนี่ยกับเดินแหละ ข้าวเที่ยงอย่าไปถามนะไม่ได้กินหรอกครับ เพราะว่าการเดินจรยุทธ์เนี่ย เราต้องใช้พละกำลังนะใช่ไหมฮะเราต้องเราต้องทานอาหารเยอะกินอาหารให้อิ่มเต็มที่เลยพูดง่ายมาเราถึงจะมีพละกำลังเอ่อเดินจรยุทธ์ได้ครับเพราะว่าต้องเดินไปเรื่อย ทีนี้มัน มันกินข้าวสองมื้อทีนี้ครับมื้อเที่ยงกับมื้อพูดผิดจุดฮะมื้อมื้อเช้ากับมื้อเย็นทีเดียวเลยมื้อเที่ยงไม่ได้กินเวลาเราหิวอย่างสมมติว่าผมอยู่ทางภาคเหนือเนี่ย ผมเดินตาม ป่าตามเขาไปไปเจอ พื้นที่ที่ชาวเขา เขาปลูก ข้าวข้าวไร่นะฮะเขาก็จะปลูกพวกข้าวโพดเนี่ย ปลูกพวกแตงจริงแตงกวาแตงไทยโอ้มันมันมันงามมากครับงามมากเพราะว่าพื้นพื้นที่มันอุดมสมบูรณ์เนี่ยแตงก็มีแต่ลูกใหญ่ๆข้าวโพดต้นก็มีสามฝักสี่ฝักฝักแต่ละฝักในกันเนื้อเต็มหมด แต่อย่าหวังว่าจะเอาไปหักข้าวโพดแล้วจะไปปิ้งกินไม่ไม่มีหรอกกินดิบๆงั้นอ่ะอ่ะมันหิวก็หัก แล้วก็สงสารเขาเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปหักกินเขามั่ว ชาวเขาเนี่ยเราก็หักเพื่อทางชีวิตเราเพราะเราเหนื่อยบางทีเราก็เอาแตงอ่ะแตงที่เขาปลูกอยู่กับพื้นอ่ะนะครับเขาจะไม่ทำร้านนะเขาจะปลูกให้มันเลื้อยไปตามพื้นอ่ะเราก็เอาพวกนี้ขึ้นมา เอามันไม่มีน้ำล้างเราเราก็เอามาถูกับตัวเสื้อผ้าเราแหละแล้วก็กินกันนะกินกันเพื่อประทังความหิวนะครับ จากนั้นไหนไหนจะระวังศัตรูอีกฮะศัตรูที่เป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับอืม ไหนจะเหนื่อยไหนจะลำบากครับไหนจะ ประคองช่วยเพื่อนฝูงเดินไหนจะต้องระวังฝ่ายตรงข้ามอีกอย่าง มันเป็นอะไรที่ บรรยายไม่ถูกมันสุดๆจริงๆครับนะนะ ที่ภาคเหนือสุดๆเลยมันไม่มีพื้นที่ราบที่ที่จะให้เราเดินเลยครับเวลาเย็นมาปุ๊บเราประมาณสัก อ๋อสักสี่โมงเย็นเราต้องหยุดนะต้องหยุดครับหยุดแล้วสี่โมงเย็นเนี่ยเพื่อประกอบอาหารครับ อ่าประกอบอาหารรับประทานกัน เวลานอนก็ต้องนอนเป็น เป็นวงกลม ก็ต้องดูพื้นที่อีกต่างหากนะครับไม่ใช่ว่าเอ่อจะนอนเป็นวงกลมคือเป็นวงกลมเงี้ยบกอยู่กลางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกล้อมรอบบกเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ เจตนารมณ์บางครั้งเราจะนอนแบบนั้นแต่บางครั้งมันก็นอนไม่ได้ครับพื้นเพราะพื้นที่มันไม่อำนวยพื้นที่มันไม่ให้เราก็ต้องเอ่อนอนเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ แล้วแต่ละชุดเนี่ยก็ต้องจัดเวรนะครับ เข้าเวรกันเข้าเวรกันไม่ใช่ว่าถึงปุ๊บคุณจะนอนเลยไม่ใช่คุณต้องบางทีหกทุ่มเดี๋ยวเราต้องลุกขึ้นมาเข้าเวรถึงตีสามเนี่ยนะครับนะ เข้าเวร ไอ้ไอ้คนไหนมันผัดแรกมันก็โอเคอยู่มันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะคือมันออกสามทุ่มเนี่ยหรือบางทีเขาออกจะให้ออกสี่ทุ่มเลยผัดแรกเนี่ยนะออกให้สี่ทุ่มเนี่ย ออกสี่ทุ่มผัดต่อมาก็อาจจะเป็นชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วก็แล้วแต่หัวหน้าชุดเขาจะจัดนะฮะ มันก็มันออกสี่ทุ่มเนี่ยมันก็นอนยาวไปเลย แต่ไอ้ผัดสี่ทุ่มเนี่ยต้องลุกขึ้นมาหุงข้าวให้เพื่อนนะตื่นตื่นเช้ามาแล้วก็ผัดสุดท้ายด้วย ช่วยกันสองคนเนี่ยลุกขึ้นมาก่อฟงก่อไฟหุงข้าวหุงปลาเนี่ย ทีนี้เราเหนื่อยอยู่แล้วครับพอทิ้งหัวลงก็หลับนะ ทิ้งหัวลงก็หลับเลยครับฝนตกฟ้าร้องไงไม่สนจะเปียกจะเปิกไงก็หลับอย่างนั้นนะฮะ บางที ขนาดเราเอาเราจะเอาเขาเรียกผ้ากันฝนนะผ้ากันฝนคลุมไว้บางพื้นที่มันก็ไม่มันไม่มีที่จะให้เราเอาผ้ากันฝนคลุมเข้าใจไหมครับ มันมันไม่มีพื้นที่ผูกเปเลยนะพื้นที่มันไม่มีต้นไม้ที่ให้เราผูกเปนะพูดง่ายๆถึงมีมันก็มีห่างมันก็ผูกไม่ได้ทีนี้เราก็นอนกับพื้นนะนอนกับพื้นก็เอาเอาผ้ากันฝนเราคลุมตัวเองไว้บางทีน้ำมันก็ไหลกับพื้นมามาถูกเราเราก็เปียกแต่มันก็หลับนะครับเออตูดก็เปียกขาก็เปียกเพราะน้ำมันไหลมาหาเราอ่ะที่ที่จริงเราก็กันเป็นคูเอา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 มีดขูดเป็นคูเป็นคูไว้แล้วก็เอาผ้าพลาสติกวางเราก็นอนอยู่ร่องกลางแต่ทีนี้ฝนมันตกหนักพอมันตกหนักปุ๊บมันไม่ใช่มีฝนอย่างเดียวมันมีลมด้วยทีนี้ลมกันโชกอย่างแรง ฝนมันก็สาดไปทั่วนะครับน้ำมันก็ไหลตามพื้นร่องมาเพราะว่าพื้นที่ทางภาคเหนือมันราบอย่างเงี้ยมันไม่มีพื้นราบอย่างเงี้ยถ้าราบอย่างเงี้ยน้ำมันก็ท่วมนะถ้าหน้าฝนมันจะท่วมหน่อยเราต้องมานอนเอียงๆพื้นที่เอียงเงี้ยใช่ไหมน้ำมันก็ไหลลงมาทีนี้มันก็เปียกเปียกหมดนะฮะ ถ้านอนเปียกๆกันอย่างเงี้ยก็หลับ หลับเพราะว่ามันเหนื่อยความเหนื่อยยากความลำบากอะไรเนี่ย เราเดินมาทั้งวันเงี้ยมันเหนื่อยมันก็หลับ พอจะหลับสนิทหน่อยเอาเพื่อนมาปลุกเข้าเวรอีกแล้วอ่ะต้องลุกขึ้นมานะฮะจะหลับเวรไม่ได้นะครับทหารเนี่ยหลับไม่ได้ในสนามรบเนี่ยเนี่ยคุณจะเหนื่อยคุณจะลำบากไงคุณต้องมองเพื่อนเป็นหลักด้วยเพื่อนเขานอนหลับสนิทเนี่ยเขาไว้ใจคุณเขาปลุกคุณขึ้นมาเข้าเวรเนี่ย แล้วคุณจะไม่งีบหลับนี่ไม่ได้ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมามัน มันมันไม่ไม่ได้เลยเพื่อนเกิดว่าเขาแอบเข้ามาซุ่มโจมตีเราอย่างเงี้ย จบเข้ามาเอามีดมาเฉือนคอเราอะไรมั่งสารพัดอ่ะนะฝ่ายตรงข้ามนะคุณจะต้องเข้าเวรคุณจะต้องเป็นเป็นเกาะคอยคุ้มครองเพื่อนที่นอนหลับอยู่ให้เขาหลับสบายใจนะครับ เราจะหลับไม่ได้ง่วงไงเราต้องถางตายงั้นน่ะจนกว่าเราจะเวรยามเราจะหมดแล้วก็เราจะไปปลุกคนใหม่เข้ามาแทนที่เรานะครับนั่นคือความลำบากในการ ในสนามรบนะครับแล้วผมตัวเองผมเองก็ไม่ใช่ว่าผมจะ รบแต่ในภาคเหนือผมก็ไปทั้งภาคอีสานครับภาคอีสานก็ลำบากอีกเลยครับลำบากมากเลยครับมันจะเป็นทั้งดอยทั้งเขาทั้งป่ามีทั้ง ที่สำคัญคือทากครับ ทากทากนี่เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทากเป็นอะไรสัตว์ป่าเป็นงูเห่างูจงอางสัตว์มีพิษตะคงตะขาบสารพัดอยู่ในป่าดงดิบพวกช้างพวกเสือพวกหมีพวกเก้งคือสัตว์ป่ามีหมดอ่ะเช้าเช้ามาชะนีมันจะโหยหวนนะครับ <coughs> จากนั้นมาเราก็ต้องพอคอแถวอีสานใต้ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็น ผู้ที่แบบมึนตาใสอะครับ เผลอไม่ได้เลยครับเผลอมันมาตัดหัวเราเลยนะพวกนี้ครับบางคืนมามาซุ่มโจมตีเราเนี่ยครับคือเช้าเช้ามาเรามาหุงข้าวลุกขึ้นมาหุงข้าวหุงปลามันก็แอบมายิงเราเงี้ยเนี่ยเราจะต้องจัดเวร ยามคอยเหตุ ออกไปข้างหน้าไปซุ่มอยู่ข้างหน้าอีกเพื่อป้องกันพวกอยู่ในฐานนะครับนั่นเนี่ยมันมันความลำบากในในการดำเนินชีวิตในการเป็นทหารสมัยจรยุทธ์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ แล้วก็ภาคใต้ผมก็ลงไปถึงสองครั้งนั่นก็เอาอีกแหละครับอยู่ในดงดิบตลอดเลยในป่าดงดิบห้าวันหยุดวันที่หกตัดสนามฮอวันที่เจ็ดฮอลงแบ่งอาหารกันเสร็จเดินต่ออีกเสื้อผ้าก็เปียกสังคังสองข้าง ขาหนีบนะครับมันจะเป็นผื่นแดงบางคนไม่ใส่กางเกงในเลยมันใส่ไม่ได้ครับต้องถอดทิ้ง พูดง่ายเวลาจะทานอาหารด้วยกันเนี่ยห้ามถอดรองเท้าห้ามเด็ดขาดห้ามใครถอดรองเท้าครับเวลานอนก็ต้องเตรียมพร้อมตลอดใส่รองเท้าไว้งั้นนะฮะสมมติเราเราผูกเปลอยู่เนี่ยต้องใส่รองเท้าอย่างพวกใส่คอมแบทก็ใส่พวกเอ่อผ้าใบก็ใส่อย่างนั้นอ่ะแล้วปืนต้องนอนเอาไปก่อนก่อนนอนอยู่ในเปลนะครับ เอ่อล็อกแสกเราเนี่ยต้องแพ็คไว้เรียบร้อยหมดเลยพูดง่ายพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายได้ทันทีถ้าเกิดมี <coughs> เหตุการณ์ปะทะเหตุการณ์ถูกซุ่มในเวลากลางคืนนะครับ ไม่ใช่จะมาถอดรองเท้าไปตรงนี้ตรงเตียงตากตรงไม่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 ใช่งั้นนะครับพวกสำหรับพวกจรยุทธ์เนี่ยโอ้ชุดไหนชุดนั้นเปียกก็นอนอยู่งั้นเนี่ยครับนอนอยู่ในลักษณะนั้นเนี่ยครับฝนจะตกฟ้าจะร้องไงก็นอนอยู่งั้นอ่ะเปียกก็เปียกครับหนาวก็หนาวแต่ความหนาวมันไม่เป็นอุปสรรคครับเพราะว่าอุปสรรคก็คือความเหนื่อย ความเหนื่อยเรามันก็เลยทำให้เราหลับเปียกก็หลับเปียกๆงั้นน่ะปกติแล้วถ้าคน เปียกทั้งตัวมันจะนอนนอนหลับไหมหนาวหนาวเนี่ยมันมันไม่หลับหรอกครับไหนจะหนาวไหนจะเปียกเสื้อผ้าจะเปียกไหนจะสารพัดอ่ะนะครับแต่ว่าความเหนื่อยล้าของเราความยากลำบาก มันทำให้เราเหนื่อย แล้วก็หลับผอยได้ง่ายนะครับ นะครับแล้วภาคใต้ก็โอ้โหป่าดงดิบทั้งนั้นเลยครับยิ่งทากในยงโหไม่ต้องพูดถึงในทากในเยอะมากทางภาคใต้ต้องรัดขายดี ถุงเท้าเนี่ยต้องรัดให้ให้แน่นเลยอย่าให้ทากมันเข้าไปนะครับ มันเข้าไปแล้วมันจะดูดเลือดเราทั้งเห็บทั้งทากทั้งงูกระปะทั้งสารพัดสารเพนะครับนั่นนั่นคือความลำบากความยากในการจรยุทธ์ในแต่ละครั้ง แต่ก็ถามว่า เคยท้อไหมไม่เคยครับพูดเต็มปากเต็มคำเลยไม่เคยท้อเลยครับไม่ได้อยากจะเดินหน้าต่อไปครับไม่เคยท้อบอกว่าได้ขึ้นยุทธการเนี่ยดีใจเฮ่เลยทหารนะครับไม่มีว่าโอ๊ยไม่ไปหรอกผมจะเฝ้ากองร้อยนะไม่มีมีแต่แย่งกันออกไปแย่งแย่งไปสนามรบนะครับเพราะว่า หนึ่งทำไมเขาถึงเอาทหารพวกอายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยทำไมเขาถึงรับพวกนี้สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มันก็มีสาเหตุบาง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 ประเทศบอกว่าเอาทหารเด็กไปรบเขาว่านะ เอาทหารเด็กไปรบ อันนั้นเป็นก็ใช่อยู่อันนั้นก็ไม่เถียงแต่ว่าไอ้เด็กพวกนี้เนี่ยครับเข้าใจไหมมันมีจิตใจห้าหาวฮึกเหิมคือพวกนี้มันยังไม่มีครอบครัวเข้าใจไหมครับมันยังเป็นวัยรุ่น เออมันยังไม่มีครอบครัวมีแต่พ่อแต่แม่เออมันก็เวลาขึ้นสนามรบมันก็สนุกสนานของมันไปมันไม่ได้ห่วงว่าเอ้ยลูกอยู่บ้านด้วยเกิดเราถูกยิงตายไปเมียเราจะอยู่ไงลูกเราจะอยู่ไงมันไม่ได้คิดอย่างนั้นเออมันไม่มันคิดแต่ว่าไปแล้วสนุกสนานกับเพื่อนเฮไปกับเพื่อนอืมหรือตายก็ตายไม่เป็นไรตายเพื่อแผ่นดินอืม ตายเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาก็อบรมกันอย่างนี้นะทหารเขาบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยทหารผ่านมันมามันไม่มีงานมีการทำมันมาเป็นทหารรับจ้างอย่างนั้นอย่างนี้อะไร เป็นแค่ทหารรับจ้างอืมก็แล้วแต่คุณจะว่าอันนี้ผมก็ไม่เถียงคุณหรอกผมไม่ผมไม่เถียงคุณครับเออก็แล้วแต่จะว่าไงก็แล้วแต่แต่สำหรับตัวผมเนี่ย ครั้งแรกก็เข้าไปอยากเป็นทหารนั่นแหละก็ยังไม่มีอุดมการณ์อะไรอยากอุดมการณ์อย่างแรกก็คืออยากเป็นทหารแค่นั้นเอง พออุดมการณ์ต่อมาก็คือว่าเออ ในเมื่อเรามาเป็นทหารแล้วนี่แผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่แล้วนะเขาก็ผู้บัญชาก็อบรมตลอดฉะนั้นเราต้อง ถ้าพลีชีพเพื่อชาติได้ก็ต้องพีพีชีพเพื่อแผ่นดินได้แล้วก็ต้องพีพีชีพเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้พีชีพเพื่อประชาชนคนได้ประชาชนคนทั้งประเทศไทยได้เราก็ต้องพี นั่นคือมันหลักการต่อมาจะมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยคือหลักการมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครั้งแรกก็อยากมาเป็นทหารธรรมดา แต่พอเป็นสักพักหนึ่งความคิด แล้วก็ถูกอบรมบ่มนิสัยครับ กอกหูอยู่ทุกวันครับเวลาเคารพธงชาติเวลาผู้บังคับร้อยประชุมกองร้อยเงี้ยเขาก็จะอบรมบ่มนิสัยเราในจุดนี้นะ แล้วมันก็จะซึมซับเข้าในสมองเราเรื่อยๆทำให้เรารู้ว่าเออเรามาเป็นทหารทำไมวะเออมาเป็นเพื่อนในจุดนี้เองจริงๆเงินเดือนนิดเดียวเองครับแทบไม่พอใช้นะครับมันจะว่าเป็นทหารรับจ้างโอ้ทหารรับจ้างมันต้องราคาดีเงินดีสิครับเงินดีกว่าทหารหลักอีกถ้าเป็นทหารรับจ้างนะ <laughs> ผมจะบอกให้อันนี้เงินโอ้กระติดเดียวนะครับอ่ะนิดเดียวเองอันนั้นก็นั่นแหละก็เห็นใจเขานะครับพวกทหารพรานที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ไม่ว่าจะ อยู่ตามแนวชายแดนทางภาค กองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่สามกองทัพภาคที่สี่ก็กับผมในนามอดีตในนามอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยกับ ก็ท่านเป็นทหารรุ่นน้องผมผมก็ เอาใจช่วยท่านนะครับขออวยพรให้พวกท่าน ผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยนะครับปลอดภัยแคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่างนะ แล้วก็ให้ท่านปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเรา จงรักภักดีครับ เอาชีวิตเข้าไปแลกหากใครลุกล้ำอธิปไตยของเราขอให้ท่านโชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ